ครับผมก็งาน KubeCon นะครับ จริงๆแล้วมันมีชื่อเต็มของมันด้วยนะ ก็คืองาน KubeCon Cloud Native Con ซึ่งเป็นงาน conference เนี่ยที่จะจัดทุกปี จริงๆแล้วองค์กรที่รับผิดชอบงาน conference ตัวนี้เนี่ยชื่อว่า Cloud Native Computing Foundation เพราะฉะนั้นเราเลยมีคำว่า Cloud Native Con เนี่ยอยู่ในนั้นด้วย ซึ่ง KubeCon เนี่ยเราคงเดาออกแล้วเนาะ Kube Kube มันย่อมาจาก Kubernetes ซึ่ง KubeCon Cloud Native Con เนี่ยจริงๆแล้วอ่ะผมเรียกสั้นๆว่า KubeCon แล้วกันนะ เป็นงานที่แบบจัดทุกปีทั่วโลก ซึ่งปีหนึ่งเนี่ยถ้าเอาแบบงานใหญ่ของอันนี้นะจะจัดทั้งหมดปีละ สาม ครั้ง ครั้งหนึ่งที่อเมริกา ครั้งหนึ่งที่ฝั่งยุโรป แล้วก็จัดครั้งหนึ่งที่เอเชีย ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเอเชียเนี่ยจะเป็นประเทศจีน เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีองค์กรต่างๆเนี่ยที่แบบตั้งหน้าตั้งตารอเนี่ยเออมาจอยงานนี้ไม่ว่าจะเป็นแบบผู้สร้าง ผู้สร้างก็คือแบบพวกโปรเจกต์ในกลุ่ม Cloud Native Computing Foundation ทั้งหลาย หรือที่เราเรียกว่า ซี เอ็น ซี เอฟ เนี่ยเข้ามาจอยเพื่อประกาศว่าเฮ้ยวันนี้โครงการของเรามีอะไรใหม่บ้าง มีอะไรอัปเดต มีอะไรน่าตื่นเต้น มีอะไรน่าสนใจบ้างแบบนี้ แล้วก็จะมีคนร่วมงานแน่นอน อย่างเช่นผมเนี่ยแหละที่จะไปร่วมงาน ซึ่งงาน KubeCon ที่ผมไปมาเนี่ยก็คือเป็นงาน KubeCon ยุโรป ซึ่งปีนี้จัดที่ปารีส เพราะฉะนั้นงาน KubeCon ยุโรปเนี่ยก็ตามชื่อแล้วมันก็จะจัดไปเมืองต่างๆในยุโรป ซึ่งปีก่อนเนี่ยจัดที่อัมสเตอร์ดัม แต่ว่าปีนี้จัดที่ปารีส ก็เดี๋ยวมาฟังกันเลยครับว่า KubeCon มีอะไรน่าสนใจบ้าง วันนี้เราคงไม่มาลงลึก Deep Tech มาก ก็เลยอยากมาเล่าธีมที่ผมรู้สึกว่าไปฟังแล้วเป็นธีมใหญ่ๆนะที่ได้จากงาน KubeCon ครั้งนี้กันนะครับ ก็คือมีทั้งหมด สาม ข้ออีกเหมือนกัน ข้อแรกก่อนก็คือเรื่อง เอ ไอ ซึ่งแน่นอนตอนนี้ เอ ไอ เป็นอะไรที่แบบทุกคน hype มากๆ คนต้องใช้ใช้เป็นเรื่องปกติแล้ว แล้วมันคือของจริง ในงาน KubeCon นี้ก็เช่นกัน แม้ว่าเราจะรู้ว่าเออเทคโนโลยี เอ ไอ ส่วนใหญ่เนี่ยจะตกอยู่ในมือบริษัทใหญ่ๆ มากกว่า แล้วให้บริการเป็น Cloud Base นะครับ เราก็จะเห็นว่าในงาน KubeCon ครั้งนี้เนี่ยมีการ adoption เรื่อง เอ ไอ เยอะขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ adoption ฝั่ง Cloud เลย ก็คือเอาของ Cloud เนี่ยแหละเออ ChatGPT Gemini หรืออะไรพวกนี้ทั้งหลายเนี่ยเอามา adopt ใช้อยู่ในโครงการของ ซี เอ็น ซี เอฟ ไปจนถึงว่ามีการพัฒนา ChatGPT for DevOps อย่างเงี้ยเราก็เห็นโครงการอะไรประมาณนี้เนี่ยเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของโครงการในฝั่ง ซี เอ็น ซี เอฟ มากขึ้น เพราะฉะนั้นอันนี้คือข้อแรกก่อนคือเรื่อง เอ ไอ ข้อที่สองเนี่ยก็คือโปรเจกต์ใหม่ๆของ ซี เอ็น ซี เอฟ ที่เกิดขึ้นมาเนี่ยมีหลายโปรเจกต์มากที่น่าสนใจ อย่างเช่นพวก Pixie รวมถึงมีโปรเจกต์ที่เกี่ยวกับทางด้าน Developer มาด้วย อย่างเช่นโครงการ Dapper นะครับ ซึ่งโครงการนี้เป็นส่วนหนึ่งในการสร้างสิ่งที่เรียกว่า Enterprise Service Bus มีโครงการอะไรแนวๆนี้ออกมาเยอะมากเพื่อช่วยในการให้ Developer เนี่ยสามารถ dev เรื่องของ Architecture Microservice Platform ยุคสมัยใหม่เนี่ยได้ง่ายมากขึ้นด้วย หรือโครงการอีกโครงการหนึ่งที่น่าสนใจมากอย่างเช่น Open เอฟ จี เอ ซึ่งเป็นโครงการที่เราสามารถเขียนตัว Centralized Authorization นะครับอยู่ในตัว Service ตัวนี้ได้เลย โดยที่แบบประกาศกันแบบเป็นภาษามนุษย์ภาษาคนธรรมดา อย่างเช่นมี role อะไรบ้าง มี user อะไรบ้าง แล้ว user ตัวนี้ไปอยู่ใน role อะไรทำหน้าที่ทำสิทธิ์อะไรได้บ้าง อย่างนี้เป็นต้น มาถึงข้อที่ สาม ข้อสุดท้ายก็คือเรื่องของ Platform Engineering เหมือนกัน ที่ปีนี้เนี่ยมีทั้งโครงการที่น่าสนใจรวมถึงหัวข้อเนี่ยที่พูดเกี่ยวกับ Platform Engineering เนี่ยเยอะมาก มีคนที่จัดบูธที่ทำซอฟต์แวร์เกี่ยวกับทางด้าน Platform Engineering เนี่ยที่ดังๆ อย่างเช่นพวก Backstage อะไรแบบนี้นะครับ หรือพวก Commercial ทั้งหลาย เช่นพวก Core ตัว Cortex อะไรแบบนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นต้องบอกว่าปีนี้เนี่ยหลายโครงการของ ซี เอ็น ซี เอฟ รวมถึงหัวข้อต่างๆเนี่ยมาพูดถึงเรื่อง Platform Engineering กันมากขึ้นมากกว่าเดิมมากกว่าปีที่แล้วอีก สิ่งหนึ่งที่ผมทำอยู่เป็นประจำอยู่แล้วแล้วกัน แล้วก็จะทำตลอดไปแล้วกันนะ ก็คือการแชร์สิ่งที่ได้จากงาน KubeCon พวกนี้ทั้งหลายเนี่ย ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยผมอยากจะแชร์ให้ทุกคนรู้มากๆนะครับว่าทุกครั้งเนี่ยเวลาเราจะพูดเนี่ยเราจะพูดถึงเทคโนโลยีฝั่งอเมริกายุโรปทุกครั้ง เราอยากให้ประเทศไทยเนี่ยมีความรู้สามารถอัปเดตใช้เทคโนโลยีเทียบเท่ากับฝั่งอเมริกายุโรปได้ รวมถึงเรา Opsta นะครับในฐานะเป็น consult เนี่ยผมก็จะ adapt เอาเทคโนโลยีใหม่ทั้งหลายเหล่านี้เนี่ยเข้ามาอยู่ในองค์กรของเราด้วย เพื่อสามารถเอาไปแชร์ให้กับลูกค้าของเราต่อได้ นี่คือสิ่งที่ผมจะมาแชร์รวมถึงเอามาปรับใช้กับวงการ tech ประเทศไทยที่ได้จากงาน KubeCon ครับ จากที่ไปดูงาน ซี เอ็น ซี เอฟ มาเนี่ยผมบอกเลยว่าคำถามข้อแรกที่มันเกิดขึ้นมาในหัวเลยนะ เราจะจัดงานแบบนี้ในประเทศไทยได้ไหม ซึ่งจริงๆผมต้องบอกว่าผมแง้มๆไว้นิดนึงแล้วนะว่ามีคนที่คิดจะทำงาน KubeCon Thailand เนี่ยอยากให้เกิดขึ้นในประเทศไทยจริงๆ เพราะนั้นน่ะอันแรกก่อนเลยเนี่ยเราอยากย้ายงานตรงนี้เนี่ยที่แบบมีอเมริกายุโรปเนาะอยากมาจัดงานที่ไทยบ้าง อันที่สองเนี่ยก็คือเรื่องของการเป็นผู้สร้างไปงานพวกนี้ทั้งหลายเนี่ยสิ่งที่เราพบเจอคือการเป็นคนสร้างเทคโนโลยี เทคโนโลยีทั้งหลายเหล่านั้นนะ ซี เอ็น ซี เอฟ Landscape ผมฝันเห็นว่าวันหนึ่งอ่ะจะมีโครงการที่มีคนไทยเป็น founder หรือ co-founder ของโปรเจกต์ตัวนี้ขึ้นมาแล้วได้มีโลโก้ของโครงการนั้นนะครับอยู่ใน ซี เอ็น ซี เอฟ เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าคนไทยโดยเฉพาะคนไทยยุคสมัยใหม่เนี่ยเรามีศักยภาพพอที่จะสร้างสิ่งเหล่านี้มาได้แน่นอน ผมอยากให้ลองเข้ามาดูครับ ซี เอ็น ซี เอฟ คืออะไรแล้วมาสร้างสิ่งเหล่านี้ด้วยกันดีกว่าครับ